ก๊อปปี้พาถั่งนำเสนอเมนูราบน้ำตกลิ้นหมูแบบแซ่บ อันดับแรกเอาเนื้อหมูมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต่อด้วยมาแล่แล่ให้มันบางๆ เพื่อเราที่สิเอานำไปย่าง
เขางาม ใส่หลายแซ่บหลาย
วิธีการหมักหมักง่ายๆ ซอสฝาเขียว ผงชูรส และกระตามด้วยรสดีคลนหรือว่าโคลีให้เข้ากัน ย่างไฟกลางๆ พี่น้อง โอ้ยบอกเลยว่าหอมคักปานหยัง ไม่ต้องย่างสุกหลาย เพราะว่ามันจะแข็งหรือกระแด้ง ระหว่างรอมาซอยต้นหอมผักซี เพื่อที่จะเอาไว้โคเรโคเรเป็นผักเพชรน้ำตก
ทางนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้
หอมแดงบ้านเฮาซอย แล้วก็ตามด้วยบักพริกหน่วยสดๆ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ นี่แหละได้ที่แล้วพี่น้อง เบิงเบิงเบิงโอ้โหช่ำๆไปเลยลิ้นหมูของแซ่บผู้ใดบ่เคยกินฟ้าวไปเฮ็ดกินเด้อ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเสร็จพริกขั่วลงไปเลย ตามด้วยผงชูรสอีกรอบบัวให้มันแซ่บแนวใดติน้ำปลาหวดลงไปท้ายด้วยบักนาวมันจะได้หอมๆมักเปรี้ยวหลายใส่หลายมักเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย
หนึ่ง ไม่ได้มะนาวเห็นไหม
โคเลโคเลให้เข้ากันพี่น้องข้าวคั่วนี่ไว้ถ้าใส่น้ำหลังเด้อ
โคเรให้เข้ากันใส่หน่อย
สีสันเริ่มออกมาน่ารับประทานหวดข้าวคั่วลงไปแล้วก็ตามด้วยบาดนี้พี่น้องเอ้ยผักหอมผักชีเฮาซอยไว้อะนะพริกสดอะนะเทลงไปบาดนี้
คั่วไปอะไร อืม สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้ว
พร้อมเสิร์ฟใส่จานที่น่าอร่อยอร่อย บอกเลยเมนูนี้ผู้ใดบ่ทันได้กินจะฟ้าวตายเด้อเขาว่าอุ้ยมามาครับมามามากินข้าวนำกัน
น้ำตกลิ้นหมู
บอกเลยคำนี้ทีเด็ดว่ายังไง ตามสเต็ปเดิมอายเพื่อนครับก๊อปปี้พาถั่ง แบบแซ่บ